ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยเด้อวันนี้จะพามาดูน้องตาสองสีนะครับ น้องยิ้มตาสองสีนะครับ อีกตัวหนึ่งในบ้านเนาะเป็นก้อนๆเนี่ยไม่ต้องสงสัยว่าอะไรนะครับอึกบนะเพื่อนๆนะ โอ้ย ดูดิเห็นป่ะน้องมีตาสองสีนะอุ้ยอุ้ยน้องกระโดดลงน้ำเลยนะครับ ผมนี่นะครับ ถ้าดูชัดๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูอีกข้างหนึ่งนะครับ มีตาดำที่ใหญ่มากๆ อีกข้างหนึ่งมีตาดำเล็กจิ๊ดเดียวเองโอ้นอกนั้นตาเขียวปัดอย่างเดียวเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาวางน้องดูนะครับ มาดูว่าน้องยิ้มเนี่ย น้องยิ้มตาสองสีของเราเนี่ยจะวิ่งเก่งหรือเปล่า หรือว่าจะกรี๊ดนะเพื่อนๆนะ เอ้ยยิ้ม ยิ้ม เอ้ยเอ้ยไปเร็ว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 โอ้โห เอ้ยหยอกเล่นเฉยๆอุ้ยหันมาสู้แล้วเพื่อนๆไอ้ใจเย็นเฮ้ยฮะ จะไปไหน จะไปไหน <laughs> มามาเอาน้องยิ้มมาเก็บนะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนน้ำให้น้องนะครับผมเพราะว่าน้องเพิ่งอึไปนะครับ